ว่าจะงงไหมน้อง
นั่นแหละอากาศที่นี่สบายนะ
อ้าวน้ำอย่างนี้ป่านนี้มันสถาน
สบายใจด้วยที่นี่
ว่าลุกมาเป็นเสียงลุกมาไอ้มันก็นักหูเลย
ส่งมาเรียกตอนเย็น
เดี๋ยวเราทอดปลาเค็มด้วยเราทอดปลาสดด้วย เพราะว่าคำนี้เรากินแล้วเรานอนเราไม่ได้ใช้พลังงาน แต่เรายังไม่ มารับโอที ปลาร้าแบบนี้
ได้ไปเลย อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ได้ยินปิงบ้านใต้
ว่าเลย
ทำไมใส่มาดินมาแรงนะ มันจะ
นี่เรากินได้สองไม้แล้ว
เดี๋ยวเราใส่ขึ้นมา
นี่จบแล้ว
ตั้งเนาะ
เอาการอยู่รถ
มันเค็มไหมล่ะ
มาตายได้เลย
สุดยอด
กินก้อนได้มั้ง
ได้เลยนี่
เอาใส่ปลาร้ากันไปเลย
มาหาอันนี้กิน
ในวันเดียวไม่ได้เลย
เฮ้ยใส่ปลาอีก
เลย
อย่าง
ได้กันบอกคิดแบบสิ
เละมัดเป็น ไอ้
บางทิศว่าลำซี่เออเอาใจก้านนี่ละ
แข่งกันยังใส่ชนะ
เจ๊ผ่า ฮดมาแล้วเลย
ขันบอก เอาได้ไหนเย่
ได้ที่ป่าปามนั่นบอก
ปลาบ้ามาเหรอทำไมไม่บอกตอนเช้าอ่ะ
เอ้าแล้วเพิ่งกลับมานี่ เพิ่งมาจากนัดนี่ก็เดินขี่รถมาก็เลยเห็น ว่าจะมาถามก้าว่าเห็ดกินได้หรือเปล่าถ้ากินไม่ได้จะโยนทิ้ง
โยนมาทางนี้
เขา
ใส่ให้เยอะไปเลย
อะไรล่ะ
แล้วก็
ไม่เราสุกไปแล้วหม้อนึงจะแกงใหม่อีกหม้อนึง
ไม่พุ่งมาอยู่ไหน
นัวแล้วนัวแล้วเออได้รสชาติหรือยังนัวไหม นัวให้เรียบร้อยแล้ว
นี่เดี๋ยวสารัดเดี๋ยวก็อะไรอยู่ไหน
เอาอุราลาไหม ไม่แล้ว
เอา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 ไปเลยเอาไปนิดนึงไป กินมันแล้วคนเดียว
หลังบ้านของน้องเมย์ก็ เอาเลย
เอามะนาว
เดี๋ยวผมเยอะไปเลย กิน
ถั่วฝักยาวใส่ไปด้วย
เอ๊ะเดินหาเพิ่มยัง
ไม่ได้อยู่ข้างทางเหรอเรา
เอ้ยนึกว่ามีอยู่ก่อนทุกอันเลย
หรือว่าเห็ดเมาแล้วเห็นเห็ดบวกที่บางที่ให้ดูเห็นมันเป็นอันนั้นแหลมๆเห็นอันนี้ไม่แหลม
ไม่เลยมันมันมันเหมือนเลยนะ
แย่
ฮะ
ว่า
แห้งเอา เอามาก่อนทุกคน
ชีวิตคนบ้านบ้านกับหนากินปานีแล้วกับกินฟักกินหญ้าแต่เดี๋ยวนี้นะ ลุ้น
บัง Matin อืม
นี่ ปลาร้านี่
น่ะ
ของ
นี่นะ
เมียมามา
ขันไม้ว่าเรา
เอามาเอามา
ไปใช้แต่ไม่ก็ได้
เอาเอาเอาโอเคทำทำทำ เดี๋ยวนี้เขาไม่มีการขันนั่น
อย่าเลย นี่ไล่สดเป็ดได้
นกเออ
เราไฟฟันอยู่ตั้งนานแล้วมักจะไปพบโปรเซเนี่ยป้าแย่
อ่าถึงว่าบนแนวสั้นนึกว่าเราเดินอยู่บนสั้นมัน
เออ เออ
อยู่ ระเบงค้างมันนี่
เราเป็นครั้ง
อย่างบนท่อนจริงอ่ะ
แล้วไม่ต้องอะไรเลยเอ้าตาเห็นคุณ
เออ เรีย
โรคโรคเลยคุยหมดอย่าง
หัวให้หมด
เออหมูรังหมูรังกูกินได้กันเลยเดี๋ยวมานะอย่าลิงก็บอกกูก็ลิงกูไปอ่ะ
อืมไปแล้ว ไป
แล้วเมื่อกี้มันไม่กินเลย
ลิงไปอ่ะหินกูเข่า
ไปจากสามวัน
เอาหมูรังหมูเรากูกินได้
ลิงพอว่าผ่าออกเว้นบนนั้นทำเหมือนกับเด็ก
อืม
เหมือนกับเด็กหน่วยนี้ดิเด็กเพิ่งเกิดเลือน
อืม เออ
ออกรักเว้ย
โอ้โทษโทษนั่งเขาไว้
เออมาตอน
เออโยมไปโอ้ย
อืม
ขางวันนั้นบ่ยิงให้บ่นั้นนี่
ส่วนโรคเนาะ
คนพอง
ไอ้โรคของมันเยอะของมันกินของสูง
ฮะ จักมือละ รอกละ
ลงมาเลยนั้นได้ช่วยกระโดดมือเดียวไปเรียนไม้หัวเช้า เฮ้ยหัวไม่ผ่าปืนมึง
เบี้ยขาหลงทั่วไปกันก่อนให้มาเล่น
เก๊ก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 
ฮะ
ไอ้เสียเลยเสียป่าไม้
นั่นมาเบ้น
ไอ้เสียสามรอยผลหน้าบัวลำเบี้ยมึงเบี้ยกันแม่เบี้ยกันลำเบี้ยแข็งเอากันลำเบี้ย
เรียกว่าซื้อ
เป็นถึงเลยกี่เลย
พวกคำว่าเอ๊ะห้าหกหัวละสองตัววะ เหล่งพ้นมาจอดรถอยู่ตรงนั้นไม่ดูในบ้านรถอ่ะ
หลายห้าไม้แล้วท่านนั้นพอเราจะ
ทำไมยิงกับตัวนะสัตว์
วันไหนที่เราไม่ตั้งใจผ่าปื้นนะกู
ไม่อาการไม่เปิด
อืม
เลยเออผ่าปืนเลยไม่ ไม่ค่อยพบ
Matin
ครับ
นี่เอาไปกินเลย